สวัสดีครับ ผม Sam นะครับ ข้างหลังผมก็คือ Honda Accord นะครับ Gen แปด นะครับ Gen แปด ตัวนี้เป็น Gen แปด เค ยี่สิบสี่ นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ รถน้องแอนนะครับ น้องเขาเอารถมาให้ผมตรวจเช็ค กดเช็คแบบหน้าจอไม่มีอะไร ไม่ได้มีปัญหาโชว์อะไรนะครับ แต่ว่าน้องเขา เพื่อความสบายใจก็เลยเอารถมาหาผมนะครับ ผมตรวจเช็คเชิงลึกนะครับ เครื่องเกียร์กล่องอะไรต่างๆเนี้ยนะครับ เอ บี เอส Airbag ถุงลมอะไรต่างๆนะครับ ในส่วนของของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์กับเกียร์เนี่ยไม่มีปัญหานะครับ คันนี้ของน้องรถน้องเขาไม่มีปัญหาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ แต่ผมพบปัญหาในส่วนของ ของ Airbag นะครับ มีปัญหาอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ Airbag มีปัญหาแล้วก็เบรกก็มีปัญหาอยู่นิดหนึ่งนะครับ ตามตามภาษา Accord Gen แปด นั่นแหละ รุ่นนี้จะมีข้อด้อยนะครับ ข้อด้อยเรื่องเดียวคือเรื่องปั๊ม วี เอส เอ นะครับ ซึ่งมันจะไปพัวพันกับเบรก เอ บี เอส นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอะไรนะครับ นี่คือรูปร่างหน้าตาของ Accord Gen แปด นะครับ เครื่อง เค ยี่สิบสี่ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ จุดอ่อนเนี่ย มันมีอยู่เรื่องเดียวที่ผมมักจะบอกหลายๆคนก็คือปั๊ม วี เอส เอ ตัวนี้นะครับ ปั๊ม วี เอส เอ ตัวนี้เนี่ย บางครั้งเนี่ยมันจะมีปัญหาเกิดจากแบตเตอรี่นะครับ ถ้าถ้าวันใดถ้าแบตเตอรี่มันอ่อนเนี่ยมันจะส่งผลไปที่ตรงนั้นนะครับ ปั๊ม วี เอส เอ ตัวนี้จะเกิดค่า Error ทันทีนะครับ จะต้องใช้เครื่องมือตรวจเช็คเชิงลึกนะครับ เชิงลึกเหมือนที่ผมใช้ถึงจะเจอปัญหาตรงข้อนี้นะครับ ปั๊มมันไม่ได้เสียนะครับ เพียงแต่ว่า <coughs> อาจจะเกิดจาก ไฟที่เป็นเลี้ยงมันไม่เพียงพอนะครับ มันก็ฟ้องค่า Error Code ค้างไว้ที่กล่อง ซี ยู นะครับ รุ่นนี้ถือว่าจริงๆแล้วถือว่าเป็นเป็นรถที่น่าใช้นะ ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี้ยก็ราคาน่าจะเหลือประมาณ สามแสน นิดๆ สามแสน บวกลบนะครับ สามแสน บวกบวกแล้วแต่สภาพเครื่องยนต์นะครับ แต่ว่าถ้าจะใคร ถ้าสนใจจะซื้อมือสองนะครับ ผมแนะนำต้องเป็น เค ยี่สิบสี่ ตัวนี้แหละนะครับ เค ยี่สิบสี่ ดับเบิลยู เค ยี่สิบสี่ แซด อะไรแล้วแต่ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องดีน่าใช้นะครับ ตัวนี้ ในส่วนที่ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเรื่องกรองน้ำมันเกียร์นะครับ กรองน้ำมันเกียร์หน้าตาแบบนี้นะครับ ต้องเบิกศูนย์นะครับ ของของศูนย์ของแท้ต้องเบิกศูนย์นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าศูนย์ ฮอนด้าให้ใครทำให้ก็ไม่รู้นะครับ กรองน้ำมันเกียร์นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นี่ไงลูกดำๆนั่นไงครับ เนี่ยหน้าตาแบบนี้ กรองน้ำมันเกียร์ตัวนี้ไม่แพงนะครับ เอาเข้าศูนย์นะครับ เอารถเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วก็ถือโอกาสเปิดจ็อบ บอกน้องช่างให้เปลี่ยนถ่ายกรองน้ำมันเกียร์ตัวนี้ไปด้วยนะครับ ค่าของก็เจ็ดแปดร้อยบาทนะครับ ค่าแรงก็แล้วแต่ช่วงนับชั่วโมงกันนะครับ โดยรวมรถของน้องแอนคันนี้ก็ถือว่ายังยังใช้ได้อยู่นะครับ มีค่า error นิดหน่อย แต่ว่าผมจัดการเคลียร์จบหมดแล้ว นะครับ เดี๋ยวให้ดูภายใน เมื่อกี้ผมเปิดหน้าจอไว้น้องแอนขอโทษแป๊บ <coughs> ภายในก็เป็นสีเบจนะครับ นี่นี่อ่าภายในนะครับ ผมผมทำให้เครื่องมันกระดิกอยู่นะครับ กวาดอีกที นะครับ นี่คือหน้าจอผม test ระบบหน้าจอให้น้องรถน้องเขานะครับ ก็ค่า error ต่างๆไม่มีนะครับ เบรกมันค้างอยู่เพราะว่าผมดึงเบรกมือตรงนี้นะครับ เห็นไหมเบรกมือค้างอยู่ปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็จะค้างเติ่งอยู่เนี่ย ซึ่งถ้าผมตรวจเช็ค สมมติผมปลดเบรกมือลง แล้วอันนี้ยังค้างอยู่เนี่ย แสดงว่ามันมีปัญหานะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยไม่มีปัญหานะครับ แค่ผมแค่แกล้งมันเท่านั้นเองนะครับ เบรกมือ ดึงลงก็ได้ ไปไหน ดึง โอ้ นะเห็นไหมพอผมปลดเบรกมือปั๊บ ก็มันก็กระพริบถูกต้องนะครับ ให้กวาดอีกทีหนึ่ง ถือว่า ยังเป็นรถที่น่าใช้นะครับ ในงบประมาณ สามแสน บวกลบนะครับ สามแสน บวกบวกเนี่ย ถ้าใครต้องการรถซีดานใหญ่บ้านเราถือว่ารถใหญ่นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ Accord Gen แปดนะครับ ถือซื้อตอนนี้ถือว่าคุ้มค่าการใช้งานนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือแนะนำว่าต้องเป็น เค ยี่สิบสี่ นะครับ ถึงจะเหมาะสมกับ ตัวถัง body นะครับ ความจุกจิกไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยมีหรอก ก็มีปั๊มนิดเดียว ปั๊ม วี เอส เอ ก็มีคนซ่อมได้อยู่นะครับ ค่าค่าแรงในการซ่อมก็ประมาณ หกเจ็ดพัน บาทประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ผม Sam สวัสดีครับ ขอบคุณน้องแอนเจ้าของรถด้วย เดินอยู่ข้างหลัง โอเคครับ สวัสดี